โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมสวัสดีลูกหลานชาวประมงทุกคนนะครับโอเคครับวันนี้นะครับ map Fisch อัปเดตใหม่นะครับมีเบ็ดใหม่นะครับแล้วก็ bestiary ใหม่มานะครับและวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีเก็บ bestiary นะครับของ Archaeological นะครับหรือว่าของไอ้ด็อกเตอร์ฟินิอุสนะครับผมโอเคซึ่ง bestiary อันนี้นะครับไม่มีในตรงนี้นะเนี่ยไม่มีตรงนี้นะครับและอีเวนต์เนี่ยอยู่ 7 วันเท่านั้นนะครับไอ้ด็อกเตอร์ฟินิอุสเนี่ยมันจะอยู่กลางทะเลนะทุกคนผมจะเริ่มจากเกาะแรกเลยนะครับก็ spawn เรือกันมาก่อนเลยเมื่อเราได้เรือแล้วเนี่ยสังเกตนะครับหันไปทางซ้ายครับผมจะเห็นนะครับตรงนั้นนะว่ามีด็อกเตอร์ฟินิอุสอยู่นะครับแล้วก็มีเวลาเขาดาวอยู่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเวลาเริ่ม run ไปแล้วนะตอนนี้เหลือประมาณ 6 วันกับอีก 17 ชั่วโมงนะครับด็อกเตอร์มันจะหายไปนะเราตรงไปหาด็อกเตอร์เลยครับผมโอเคครับเรือของด็อกเตอร์จะอยู่กลางทะเลอย่างนี้นะครับเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราก็โดดขึ้นเรือด็อกเตอร์มาเลยครับแล้วมาคุยกับด็อกเตอร์นะครับผมเราคุยไปเรื่อยแล้วก็มันจะมีคำว่า can I see the bestiary นะครับกดเข้าไปครับเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี Achaeologist นะครับเป็น bestiary อันใหม่นะครับซึ่งไม่มีอยู่ใน bestiary ในตัวของเรานะครับซึ่งมันจะเป็นของด็อกเตอร์ฟินิอุสนะมีทั้งหมด 10 อันนะครับอย่างแรกก็คือ Claw Gill นะครับอันที่ 2 คือ Fossil Fan Barracuda Spin นะครับ Spin Bone Spin Blade Shark Fang นะครับ Nessie Spin นะครับ Spin Fin Ancient Serpent Skull นะครับแล้วก็ Ancient Serpent Spin นะครับโอเคซึ่งผมจะมาสอนวิธีหานะครับทั้ง 10 อันนะครับว่าหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับโอเคมาดูอันแรกเลยครับ Claw Gill นะครับสามารถหาได้ที่เกาะแรกเลยนะครับหรือว่าเกาะ Moosewood นั่นเองครับผมซึ่งเป็นระดับ uncommon นะครับหาง่ายสุดก็คือตรงบ่อน้ำครับผมบ่อน้ำตรงเกาะแรกนะซึ่งทุกอันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปที่จุดทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าทุกอันเนี่ยหาจากไหนได้บ้างโอเคต่อไปเป็น Fossil Fan นะครับสามารถหาได้ที่ Moosewood นะครับซึ่งก็คือบริเวณรอบๆ Moosewood นั่นเองครับอันที่3นะครับเป็น Barracuda Spin นะครับหาได้ที่ Moosewood ซึ่งแนะนำให้ไปตกตรงที่ปลาบาราคูด้ามันอยู่ครับผมไปตกตรงนั้นนะมันออกง่ายอยู่นะหรือจะตกตรงไหนก็ได้นะครับใน Moosewood บริเวณรอบ Moosewood เลยบางคนตกตรงไหนก็ออกหมดครับไอ้สามอันเนี้ยใน Moosewood ต่อไปเป็น Spin Bone นะครับ Spin Bone เนี่ยเป็นระดับ rare นะครับซึ่งสามารถหาได้ที่อ่าว Lost List นะครับ Lost List Bay นะนี่ครับสามารถตกได้ที่อ่าว Lost List เลยครับตรงไหนก็ได้ของอ่าว Lost List ครับผมตรงอ่าวตรงกลางก็ได้ครับอันนี้เหมือนกันครับ Spin Blade Shark Fang ก็เหมือนกัน 3 อันนี้นะครับสามารถหาได้ที่เกาะ Lost List นะครับ Lost List Bay นะหรืออ่าว Lost List นั่นเองครับผมโอเคต่อไปเป็นระดับ Legendary นะครับ2อันนี้ฮะ Nessie Spin นะครับ Nessie Spin เนี่ยสามารถหาได้ที่เกาะ Musgrove Swamp นะครับแล้วก็ Spin Fin ระดับ Legend เหมือนกันครับผมอันนี้เนี่ยหาได้ที่เกาะ Snow นะครับ Snow Cap เกาะหิมะนะครับผมโอเคครับอันนี้หาจากเกาะ Musgrove นะครับเกาะที่มันตกจระเข้นะทุกคนอันนี้เป็น Spin Fin Legend เหมือนกันหาได้ที่เกาะหิมะครับผมซึ่งผมไปตกได้ตรงบ่อน้ำข้างบนนะครับแต่จริงๆตกตรงไหนก็ได้ครับใน Snow Cap ตรงเกาะหิมะตรงไหนก็ได้เหมือนกันครับต่อไปเป็นอันที่เรียกได้ว่าออกง่ายสุดๆนะสำหรับระดับ Mythic 2 อันนี้นะครับหาได้ที่เกาะหัวกะโหลกนะครับหรือว่า Forsaken Shores นะครับหรือเกาะโจรสลัดนั่นแหละ Ancient Serpent Skull นะครับกับ Ancient Serpent Spin ตกได้ที่บ่อตกปลาทองเลยครับไอ้ตรงกัปตันโกฟิชออกง่ายมากทุกคนด้วยความมันเป็นระดับ Mythic ด้วยมันทุกคนมันออกง่ายมันไปออกแทนปลาทองอะทุกคนไอ้สองอันเนี้ยมันไปออกแทนปลาทองกัปตันโกฟิชนะครับมันเลยมีความออกง่ายมากซึ่งไอ้ที่ออกยากที่สุดสำหรับผมคือไอ้ Barracuda Spin อันเนี้ยออกยากมากผมตกโคตรนานอะเป็นอันสุดท้ายอะที่ผมหาเจอแล้วก็ Spin Blade อันนี้ที่ตกจาก Lost List สองอันนี้หาโคตรนานสำหรับผมนะโอเคผมจะพาไปเอาอันแรกเลยนะครับนั่นก็คือ claw นะครับก็คือกรงเล็บนั่นเองไปครับอันแรกเนี่ยสามารถตกได้หาได้ที่ Moosewood นะครับบ่อน้ำในเกาะ Moosewood นะครับโอเคเราไปเกาะแรกกันเลยเกาะ Moosewood ครับผมเมื่อมาถึงเกาะ Moosewood แล้วเนี่ยให้ขึ้นลงมาตรงนี้ครับโอเคครับ เมื่อมาถึงเนี่ยตรงบ่อนี้เลยนะครับบ่อตรงนี้เลยตรงนี้นะครับตกได้เลยนะครับตรงเนี้ยตกไปเลยมีโอกาสได้นะครับมีโอกาสได้ทางฝั่งของตัว Claw Gill นะเนี่ยตกตรงนี้เลยครับแนะนำให้ซื้อโชคมานะครับซื้อโชคจากเมอร์ลินนะครับแต่ถ้าใครตกแล้วไม่ได้จริงๆเนี่ยแนะนำให้หาเซิร์ฟที่มีออโรรานะครับหรือว่าเปิดออโรราตกเลยก็ได้ครับผมโอเคครับเมื่อตกได้นะครับจะเป็นอันนี้นะทุกคนอันเนี้ยเนี่ย เป็นกรงเล็บนะครับ Claw Gill นะสามารถตกได้ตรงบ่อนี้เลยโอเคอันที่2นะครับคือ Fossil Fan นะครับผมตกได้ที่บ่อตรงนี้เหมือนกันนะตกได้ที่บ่อตรงนี้เหมือนกันหรือใครจะไปตกรอบๆบริเวณเกาะก็ได้ครับผมได้เหมือนกันนะจะเป็นตัวของ Fossil Fan นะครับเมื่อตกได้แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะคล้ายปีกนะทุกคนเหมือนเป็นปีกนกอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนของปลาเหมือนกันโอเคครับจะเป็นแบบนี้นะตกได้ตรงบ่อน้ำนี้หรือว่าตกรอบๆเกาะแรกเลยก็ได้ครับอันที่3นะครับจะเป็น Barracuda Spin นะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเหมือนจะเป็นฟันกรามของปลานะครับเนี่ยฟันกรามข้างเดียวด้วยอันนี้นะครับ Barracuda Spin นะผมแนะนำนะครับให้ไปตกตรงบ่อบาราคูด้านะครับหรือใครจะตกรอบๆเกาะหรือตรงนี้ก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไปตกตรงบ่อบาราคูด้านะครับแล้วมันออกนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ออกจากเกาะแรกมานะครับใครที่เปิด Fish Radar ก็จะเห็นนะ อันนี้แอนโชวีครับไม่ใช่นะวนซ้ายเลยครับ วนซ้ายก่อนมาแล้วตรงนี้นะครับเป็นบ่อบาราคูด้านะครับซึ่งผมตกได้จากตรงนี้นะครับเนี่ยตกจากตรงนี้เลยแล้วก็จะได้เป็น Barracuda Spin นะครับผมและบางคนนะครับอาจจะตกได้ในที่เดียวได้ทุกอันเลยก็ได้นะครับแบบตกอยู่ข้างๆเกาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทุกอันเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผมน้องๆใน stream ผมเนี่ยก็ตกที่เดียวแล้วได้หมดเหมือนกันนะโอเคครับต่อไปเป็น Spin Blade นะครับแล้วก็ Shark Fang แล้วก็ Spin Bone นะครับสามารถหาได้ที่อ่าวลอสลิสครับผมมาโอเคครับเราไปที่อ่าวลอสลิสกันเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าวลอสลิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมและอย่างแรกครับที่เราจะหานั่นก็คือ Spin Blade นะครับซึ่ง Spin Blade ผมแนะนำนะผมตกมาทั้งเกาะแล้วผมได้ยากมากซึ่งเพื่อนผมนะมันแนะนำให้มาตกตรงนี้ แล้วซึ่งผมมาตกตรงนี้ทีเดียวผมได้เลย Spin Blade ผมงงเหมือนกันผมตกรอบเกาะเลยนะตั้งแต่ Nurse Shark ไปถึง Angler Fish แล้วก็มาตกในบ่อในเกาะด้วยไม่ออกแล้วผมเดินมาตกตรงเนี้ยทีเดียวออกไม่รู้เหมือนกันทุกคนก็ลองดูนะครับสามารถตกได้รอบเกาะเลยนะครับเนี่ยตรงรอบๆเนี้ยบริเวณเนี้ยตกได้หมดเลยนะครับสามารถได้ทั้ง3อันเลยนะโอเคมันจะมีอย่างแรกก็คือ Spin Blade นะครับ Spin Blade คืออันนี้นะครับเนี่ยตกได้จะเป็นอันนี้นะครับ Spin Blade ทุกอันทั้ง3อันเลยของอ่าวลอสซิสนะครับตกได้รอบๆอ่าวเลยหรือใครจะไปตกข้างในบ่อน้ำก็ได้นะครับอันที่2นะครับคือ Shark Fang จะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ของผมจะเป็น Big Shark Fang นะมาเลยดูอันใหญ่หน่อยอันนี้นะครับ Shark Fang นะนี่อันต่อไปนะครับจะเป็น Spin Bone นะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะเนี่ยเป็นกระดูกเหมือนกระดูกข้อต่อสันหลังอะไรสักอย่างนะครับเหมือนจะเป็นกระดูกสันหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็น Spin Bone นะครับเนี่ยหาได้ที่อ่าวลอสซิสนะครับครับทั้ง3อันนะสามารถหาได้ตามอ่าวเนี่ยรอบอ่าวเลยครับตกได้ทุกที่เลยเนี่ยครับรอบๆเลยส่วนตัวผมก็ไปตกตรง Angler Fish นะครับแล้วมาตกตรงที่ Nurse Shark แล้วมาจบตรง Spin Blade นะครับมาตกตรงนี้เลย3อันนะครับของเกาะลอสซิสนะโอเคครับไปต่อกันที่เกาะต่อไปเลยครับต่อไปนะจะเป็น Nessie Spin นะครับหาได้ที่ Musgrove Swamp นะครับผมโอเคเราไปที่เกาะ Musgrove กันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้ผมมาถึงยังเกาะ Musgrove Swamp แล้วนะครับซึ่งเราสามารถตกได้หมดนี้เลยนะเนี่ยตามแม่น้ำพวกนี้ตกได้หมดเลยนะครับ Marsh Grass ตรง Marsh Grass หรืออะไรพวกนี้ตกได้หมดเลยนะครับซึ่งผมก็ตกตรงนี้แหละนะครับตัวแถวนี้ หรือไม่ก็ไปตกตรง alligator ข้างในก็ได้ครับ หรือตรง Grey Cap ก็ได้นะทุกคนตกได้หมดเลยครับ ซึ่งมันจะได้ Nessie Spine นะครับผม Nessie Spine นี่ครับ Nessie Spine นะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นกระดูกของเนสซี่นะครับ หาได้จากเกาะมัสโกปนะครับผม นี่อย่างนี้เลยทุกคน โอเคครับ เราไปกันที่เกาะต่อไปดีกว่าครับ เกาะต่อไปจะเป็น Snow Cap Island นะครับ หรือว่าเป็นเกาะหิมะนั่นเอง ซึ่งจะได้ Spin Fin นะครับผม โอเค เราไปกันที่เกาะหิมะกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงยังเกาะ Snow Cap หรือเกาะหิมะเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เราสามารถตกได้รอบๆนี้เลยนะครับ เนี่ยรอบๆนี้เลยทั้งรอบเกาะเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไปตกข้างบนนะครับ ตรงที่มันเป็นบ่อน้ำนะ เพราะผมลองตกรอบๆเกาะแล้วอ่ะ มันไม่ออกนะสำหรับผมอะแต่คนอื่นออกนะครับ แต่ผมอ่ะไม่ออก เออแปลก ผมก็เลยไต่ขึ้นมาข้างบนครับ เนี่ยขึ้นมาเลย หาปงหาปีนขึ้นมาเลยครับ โอ้ยตกตกตกเอาเรียบร้อย ปีนใหม่ เนี่ยหาปงหาปีนขึ้นไปตกข้างบนบ่อน้ำข้างบนครับ ซึ่งผมออกนะ ของผมเนี่ยมันจะออกข้างบนนะครับ ตรงบ่อน้ำเลย แต่ว่าน้องๆหลายคนเนี่ยตกแล้วก็ออกข้างล่างเลยนะครับเกมแม่งไม่ยุติธรรม นี่ครับ กระโดดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มาทางนี้ครับ นี่ทางนี้เลย จะเป็น upper นะครับ อยู่ข้างบนนะ นี่จะมีบ่อน้ำตรงนี้เลยครับ ซึ่งผมตกตรงนี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้เลย แล้วได้นะครับ ได้ทางฝั่งของ Spine นะครับ Spin Fin ตกได้น้ำแข็งเลยจะเชื่อ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ Spin Fin นะครับผมเนี่ย เป็นแบบนี้เลย คล้ายๆกับ Shark Fang นะครับ แต่ว่า Spin Fin เนี่ยจะมีลายๆหน่อย จะมีแบบโดนข่วนๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเค เราไปตัว Mythic ครับสองอันสุดท้ายเลยดีกว่า ซึ่งมันจะอยู่ที่เกาะ Forsaken Shores นะครับ หรือว่าเกาะโจรสลัดนั่นเอง เราไปกันที่เกาะ Forsaken Shores กันเลยครับผม โอเคครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมาถึงยังเกาะ Forsaken Shores เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เมื่อทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนขึ้นมาข้างบนครับ ไปยังบ่อตรงข้างหน้าน้ำตกนะครับของเกาะหัวกะโหลกนะ ขึ้นมาเลย มาเลยครับ ตรงนี้นะครับผมมาถึงบ่อตรงนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนตกเลยครับ โอ้โห โยนไปก็ได้ mythic เลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันได้ระดับ mythic ง่ายมากเลยนะครับผมเกาะหัวกะโหลกเนี่ยได้ปลานะครับ โอเคครับ ตกตรงนี้เลยทุกคน มันจะได้ทางฝั่งของ skull นะครับ นี่นะ จะเป็น Ancient นะครับ Ancient Serpent Spine แล้วก็ Ancient Serpent Skull อันเนี้ยนะครับ แต่อันนี้จะเป็น Ancient Serpent Skull นะครับ จะเป็นหัวกะโหลกนะครับของไอตัวงูโบราณนะครับในถ้ำนะ ซึ่งจะมี Ancient Serpent Spine อีกนะครับ โอเคครับ อันนี้นะจะเป็น Ancient Serpent Spine นะครับผม มันจะเป็นกระดูกสันหลังเป็นข้อต่อส่วนหลังนะครับของไองู Serpent โบราณนะครับที่ตกในถ้ำโอเคครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนกระดูกทั้งหมดนะครับของ Bestiary ของไอ้ด็อกเตอร์เฟนิอุสนะครับ หรือว่า Bestiary ของ Archaeological นะครับ หรือว่า Achaeologist นะครับผม ทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับผม แค่นี้นะครับวิธีการหานะ ทุกเกาะทุกบ่อทุกสถานที่นะครับผมได้แนะนำไปหมดแล้วนะครับ ใครที่ดูไม่เข้าใจก็สามารถ stop คลิปแล้วก็ดูได้นะครับ หรือใครที่ฟังดูจบแล้วก็ยังงงอยู่ก็กลับไปดูใหม่นะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนนะครับไปเอาเบ็ดใหม่กันนะครับ เบ็ด Relic Rod นะครับผม โอเคมาดูกันเลยครับผม บ๊ายบาย